เมนูเลือดไก่เด้อพี่น้องเด้อ ผัดพริกแกงเลือดไก่เด้อพี่น้องเด้อ ผัดเผ็ดก็ได้พี่น้อง ใส่ลงไป ผัด ผัดพริกแกงให้มันหอมกันพี่น้องเลย พี่ว่าเนี่ย ผัดเลือดไก่เด้อพี่น้องเลยวันนี้ ว้ายหอมๆเลยพี่น้องเลย ผัดพริกแกงให้มันหอมเลยพี่น้องเลย พอหอมแล้วพี่ว่าจะ เลือดไก่ต้มเอาน้ำเข้าออกให้หมดแล้วพี่น้อง เลือดไก่เลยพี่น้อง โอ้ ผัดเลยพี่น้องเอ้ย ผัดเลือดไก่หอมเลยพี่น้องเลย อื้อหือ หอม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 พี่น้องหอมหอม ไหนน้ำน้ำโคกมาสักหน่อย โอ้ใส่น้ำน้ำโคกหน่อยพี่น้อง อ่า เดี๋ยวรอเขาเดือดสักหน่อยพี่น้อง พี่น้องพี่ว่าจะปรุงเลยเอาน้ำตาลสักหน่อยพี่น้อง ผงนัวสักหน่อยพี่น้อง น้ำปลาสักหน่อยพี่น้อง สูตรพี่วัน ที่ขาดไม่ได้คือน้ำมันหอยพี่น้อง น้ำมันหอยแซ่บๆเลยพี่น้องเอ้ย โอ้โห เดือดแล้วที่พี่วันจะ ว่าจะใส่ผัก มีหัวหอมมีลูกโดดมี ใบมะกรูด ใบหอมใบผักชีพี่น้องใส่ลงไปเลย โอ้โห หอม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 แขกเลยพี่น้อง โอ้ เดือดเรียบร้อยแล้ว พี่น้องเบิ่งเด้อสีสันน่าทานไหมจ๊ะ แซ่บๆเลยพี่น้องเอ้ย สีสันน่าทานไหมจ๊ะ จวดจวดเสร็จแล้วก็ตักเสิร์ฟ ผัดเลือดไก่เด้อพี่น้องเอ้ย ผัดเลือดไก่ผัดเผ็ดผัด พริกแกงเลยพี่น้องแซ่บๆเลยพี่น้องเอ้ย แซ่บๆน้ำพริกวันเลยพี่น้องเอ้ย สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมเป็นกำลังแรงใจพี่อ้วนนะครับเนาะ ไม่ว่าในประเทศหรือต่างประเทศนะครับเนาะที่เข้ามารับชมขอให้มีความสุขความเจริญเด้อพี่น้องเอ้ยร่ำๆรวยกันทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเนาะ วันนี้พี่อ้วนได้อัน เลือดไก่เด้อพี่น้องเลย ผัดเผ็ดเลือดไก่พี่น้องผัดพริกแกงเลยพี่น้องแซ่บๆน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อมาพี่น้องทั้งไก่ทั้งไก่เด้อมากินน้ำพริกอ้วนเด้อพี่น้องเอ้ย แซ่บๆน้ำกันพี่น้อง เออ อืม มีแตงมีสลัดพี่น้อง โอ้วันนี้ เมนูง่ายๆพี่น้อง เลือดไก่เอามาอันผัดเด้อพี่น้องเด้อแซ่บ โอ้ยสีสันสวยงามเลยพี่น้อง ใส่ไว้ใส่หัวหอมพร้อมพี่น้อง ใส่หอมอัน เหนียวพี่น้องเหนียว มาตากล้องมาทางนี้ตากล้องมากินทางนี้ อืมมา กินกัน อืมเอาเลยตรงนี้ยืนนั่น เออเอาเหนียวลุย
ของแซ่บ
ลุยเลย
ของแซ่บครอบครัว
อืม อืม มาเด้อพี่น้องเอ้ย กินหลายคนทั้งแซ่บ โอ้ยพี่น้อง อืม รสจัดจัดเลยพี่น้องเอ้ย แซ่บบ่ตากล้อง
แซ่บ
โอ้ แซ่บกินได้หลาย อืมตักเอาหลาย ตอนมัน โอ้ยสองเลย มีลูกโดดพร้อมพี่น้องเอ้ย ต้นหอม ใบผักชี อืม อืมตัง ผักสลัดเอาเอาเลยลุย ฟ้ามืดเลยนะพี่น้องวันนี้ ฝนจะตก มือเครื่องกับตกแรงเตือนพี่น้องเลย พอค่ำๆมาจังหน่อยอ่ะสามโมงสี่โมงเริ่มจะมาแล้วฝน พี่น้องเลย เลือดเนี่ยเขาก็เครื่องแกงอย่างแซ่บเลยพี่น้อง รสชาติมาเนี่ยนัวเลยพี่น้องแซ่บนัวเลย
แซ่บแซ่บ
ลองทำดูเด้อเป็นพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวพี่อ้วนทำเนี่ย ไม่มีแต่ข้าวดอกพี่น้องข้าวจะหมด อืม เอาน้ำมาเทกันหน่อยเด้อ โอ้แซ่บพี่น้องเอ้ย ให้อันตาตากล้องมาอิ่มพี่น้องตักมาอีก <laughs> ตักไปอีกหลายเลยพี่น้องเอาลำลงไป แซ่บๆอืมตากล้องบอกว่าแซ่บครับ อืม อ๋ออืม อืม
เผ็ดออกหูเลย
แซ่บเนาะแบบนี้ มาผัดกะเพรานี่ผัดเผ็ดนี่ ผัดใส่ต้นหอมใส่ใบต้นหัวหอม อืม ผัดเครื่องแกง แซ่บนัวแซ่บนัว อือพี่น้อง อืม แหม รสชาติ รสชาติถึงถึง สุดยอด อย่าไปทำเมนูอื่นเด้อพี่น้องเอ้ยเมนูนี่แซ่บดี เขาถึงอันเนื้อเขาถึงอันเลือดไก่เลยพี่น้องแซ่บ อืม โอ้ ความแซ่บความนัว อืม โอ้แซ่บไว้พี่น้องเมนูนี่ พี่อ้วนกินไม่สวยไม่งามก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องทุกท่านด้วยนะครับ พี่อ้วนลาแล้วครับอย่าเก็บอย่าจนเด้อร่ำรวยกันทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเนาะสวัสดีครับผม